ไม่ซุงมค่กูก็ปอเมย์ไปน่องก็ไหลเจออันหาฮงเฮนลีตอนตาลูกลั่นตัวเจ้าเก่าอยู่ในจึงน้องมีฮงเฮนติมันแนะน้ำขะอ๋อนั่นก็เป็นแฮปปี้วอล์คไพรเวทไฮสคูลอันนี้แม่ตีเว้งแต่คิดเล่นน้ำขาอ้อฮงเฮนในฮับลูกเฮนจังอ่อนเคจิต่อถึงจันสิบสองเย้าโกอันคือตัวมันเต้สังวาลูกเฮนเจ้ออ่อง้นจังในกว่าเย้าเละใครสืบเฮนแห่งตีจันย้อมเมื่อน้องในโก หงเฮนนี้มีไหวการใยหรือกูขันตอนคาออตีนมีปางส่วนภาษาสังไรา,ายหล่ะไนภาษาอันกวนตีมห้องเฮนมมนภาษาอังกฤษเฮลเปหมอถ่อมลาบอ่านแต้มภาษาเทิกภาษาไอทีคอมพิวเตอร์ปางส่วนสีอีติอันเป็นการเรียเฮนต่าสอบแตกจันสูงเมืองอเมริกันสังวาลูกเฮนอ่องป้วนจันเกาเย่าในจึงเ็นสีอีติไรก็เดียวค่ะเย่าก็มีปางส่วนวันเสาร์และวันติด ต,ต้อนตาลูกเพ้นเจออันไทยเลยเพ่นแห่งลิกไทยอังกฤษและ IT ไอทีให้คึกต้อนเหลือเศเปิ้ลนั่นค่ะอ๋อหลอกสิงแวนล้อมก็อย่าไปไม่ใจค่ะย้อนว่าห้องเพ้นที่ในกว้างขวางม,มีประตูป่องใหญ่และล้มเข้าล้มออกลีนาค่ะอ่ำใจว่าลิเพ่นก,นกุ้ยตีนัน์ก็เตมีป้าการวนเซิร์ฟต้อนตาลูกเพ้นเขาเสียมก้าเตมีการโจ้อ,ออกเขาตั้งต้อนตาลิเพ่นเดะเตมีป้า ปังเข่แข่งเลนแห้งเสียขาออตอนตาปอแม่เจนอันอามีเขายัง้งแต่เต้หับส่งลูกอ่อนในก็อย่าไม่ใจค่ะย้อนว่าตีองเฮนด้มีลวดทับส่งไว้ปั่นอยู่ขาอ่ฮงเฮนดนไว้น้ำนักเนื้อป้านอยู่นีนลูกเ็นเขาเล้งหังหฮนเขาพักตั้งกินอันมีอาหารตอนตาลูกเฮนเขาอยู่คาเต่เอาเลือนพุกในฮงเ็นเตีเปิดภัพลูกเ็นกวาเย้า,ยา,าคาเลยตีมากฝากเล็บเฮนเลื้นในในกะ ตีเลยป้าสนวนลวดสีค่ะสังว่าใครสอบถามคอมุนแห่งไหนก็ตักกว่าตีเพจอันปันไว้ในไรอยู่ค่ะคงเห็นได้มีไหวตีเว้งตังทีเล็กซอยป่าหลาหนึ่งเงินซ่งห้องเก่าห่าตังหิมเอลแอนห้องมักป่าเลียงหนึ่งค่ะอ้ออาลุงไม่มีหาานนรอวะเดีย๋นนยวนอนจอแล้วคุณก็เป็นอะเจ้าอย่างดีแล้วจะรอตาชีเร็งมาไม่ทันเลย Happy World Private High School အကြောင်းလေးဖြစ်ပါလေကနော်အဲ့တော့ဒီကျောင်းလေးအရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတွေ့ကြုံရှိခဲ့တဲ့ Happy World ကျောင်းခွဲကျောင်းတချောင်းဖြစ်ပါလေ။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းမှာသင်မဲ့ဒီညွန်းနှန်းတွေအရတော့မြန်မာညွန်းနှန်းရယ်၊ထိုင်းစာထိုင်းစကားရယ်၊ English 4 skill ရယ်၊ Computer course တော့ဖြစ်ပါလေကနော်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကသင်ကြားပေးတဲ့အပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့မြန်မာညွန်းနှန်းတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့လေ၊ကလေးတွေထိုင်းစကားတွေ၊ထိုင်းစာတွေတွန်းကြေးအောင် English speaking 4 skill တွေတွန်းကြေးအောင်နောက် Computer သင်ရည်တွေတွန်းကြေးအောင်သင်ကြားပေးခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်မိဘ ဒီအကူနိုင်တဲ့ចောင်းចောင်းဖြစ်တယ်တော့ကျွန်တော်ပဏာမပြောကြားလို့ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ចောင်းကနေအောင်ပွားပြီးရဲ့ဒီခ ሬ တွေရနိုင်တဲ့အခွင့်အရေးရတော့ဒီကျွန်တော် Happy Born ဟိုចောင်းបော် High School ကနေတសិ International University Bangkok မှာရှိရဲ့ University ကိုဆက်လက်တင်ရောက်တင် जा နိုင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအခွင့်အရေးတွေကိုရမှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ចောင်းမှာဆိုတော့ရှင်ពេញជាតិကြီးတခုដែរမဟုတ်ပဲနဲ့လဲကျွန်တော်တို့អបเนาะ Trip Leader တွေនេះအားកစားပြိုင်ပွဲនេះនេះအားកစားគွင်းនេះទៀតဆိုម ਿਲ លពីថារ៉ាဖြစ်ပါတယ်เนาะ nya painting quan shi de apein ni shi da ao te bi da e account da gong o sa gen khan shi ko to wa cell semantic and cellular organelle so re ha su ma bo no aro cell de ba ne atough represent a high level of molecular process for cells tissues organs and all system aro ni ta pyung